ก็พบกันอีกแล้วครับกับผม ดร๊ากอาย Channel ครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดอยู่สองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งคือทั้งยี่สิบสี่ภาพของสมุดดร๊ากอายว่ามีรูปอะไรบ้าง แล้วก็ข้อสองครับสำหรับคนที่ สั่งสมุดดร๊ากอายไปแล้วก็อยากจะส่งมาลง Channel ดร๊ากอายนะครับก็ ก็ได้เปิดรับแล้วนะครับก็เดี๋ยวมีรีวิวตอนท้ายคลิปนะครับว่ามีต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ส่งง่ายๆถึงจะ เอามาลงช่องได้นะครับก็ไปดู อินโทนกันเลยแล้วก็โปรโมทสมุดดร๊ากอาย ก็ตอนนี้ได้ทำการเปิดจำหน่ายสมุดภาพดร๊ากอายนะครับซึ่งดร๊ากอายจะทำคลิปสอนลงสีแต่ละภาพเลยในหนึ่งเล่มจะมียี่สิบสี่แผ่น ตกเล่มละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าใครสนใจทักเฟซเทิร์นไมค์สกุลไปเลยก็ไปชมคลิปกันดีกว่าไปเลย โอเคก็มาพูดถึงเรื่องแรกนะครับทั้งยี่สิบสี่ภาพของสมุดดร๊ากอายว่ามีรถอะไรบ้างแล้วก็เออคลิปนี้ก็มีบอกข้อดีนะข้อดีของสมุดดร๊ากอายนะครับคือแต่ละภาพของสมุดดร๊ากอายเนี่ยก็ เหมือนคันนี้นะ มันก็จะมีคลิป ที่ผมวาดไปแล้วอะวาดแล้วก็ลงสีไปแล้ววาดสดด้วยนะก็ไปดูหาดูกันนะครับทุกภาพนี้ผมจะทำคลิปคือทุกภาพมันมาจากคลิปที่ผมลงใน YouTube นะครับก็สามารถย้อนหลังไปดูได้นะครับซึ่งทั้งยี่สิบสี่ภาพนี้ก็คันนี้ก็มีก็มีทุกคันนั่นแหละก็ ก็อย่าลืมไปดูนะครับก่อนลงสีก็ไปดูทั้งยี่สิบสี่ภาพเลยว่ามีรถอะไรบ้างก็ไปดูเลย ก็คลิปนี้ก็เป็นสรุปทั้งยี่สิบสี่ภาพของสมุดดร๊ากอายนะครับก็ไปดูกันเร็วๆเลยนะครับคือภาพนี้ผมลงสีไปแล้วนะก็คนที่สั่งไปก็ยังไม่ลงสีนะครับก็สามารถไปลงได้นะครับผมมีคลิปสอนแล้ว คันหนึ่งโกนิว คันที่สองกระบะ ยี่สิบศูนย์นะครับเรียบร้อย พี ซี เอ็กซ์ อันนี้ผมก็ลงสีแล้ว เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ทีมเช้งนะครับ เว็บร้อยสิบ เว็บร้อยทูบ็อก กระบะซิ่งสี่ประตูนะครับ โน่นะครับโน่ เว็บร้อยสิบไอตัวใหม่ รถแข่งรถนี่แหละก็มีแหละ มีโอโกนิว สปอร์ตอันนี้รถกระบะไทเกอร์โชว์เครื่องเว็บร้อยสิบ รถพี่หนวดนะเว็บร้อย รถคอกนะครับ กระบะซิ่ง พี ซี เอ็กซ์ สนามทีม กระบะซิ่งโอ้ยเปิดครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งยี่สิบสี่ภาพนะก็เหมือนจะเร็วนะเพราะผมเปิดเร็ว ก็มีเท่านี้นะครับของสมุดดร๊ากอายนะครับก็อันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งนะ ก็จะมีอะไรมาบอกก็รุ่นสองนะครับคนที่อยาก แนะนำภาพหรืออะไรนะครับช่วงนี้ผมก็เปิดรับวาดอยู่นะครับซึ่งที่น้องๆจะได้นะคือผมเปิดรับ แล้วก็น้องๆจะได้ ภาพแบบเคลือบนะครับเป็นกระดาษร้อยปอนด์ไปนะครับคือสามารถสั่งได้ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับ รถแต่งนะเออถ้าน้องอยากได้ติดผนังห้อง สวยๆเลยก็สามารถสั่งได้ตอนนี้ราคาถูกนะครับก็ลดให้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ดร๊ากอายนะครับก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี แล้วก็มาสั่งวาดนะครับ ก็จะลดให้ประมาณหลักประมาณ ร้อยร้อยถึงสองเออสามร้อยเนี่ยไม่เกินสามร้อยแน่นอนสำหรับคนที่สั่งนะครับ ก็แล้วแต่ภาพนะครับ ก็โอเค สำหรับคนที่จะส่งภาพ ระบายสีดร๊ากอายนะครับสมุดดร๊ากอายนี่แหละก็ตอนนี้เปิดรับแค่หนึ่งภาพนะครับคือภาพรถ โทนิวใช่ ภาพนี้คือภาพนี้ผมก็สอนลงสีแล้วนะก็สามารถส่งกันเข้ามาได้นะครับที่ Facebook เทิด'มาย สกลนะครับภาพเดียวนะครับตอนนี้ที่เปิดรับ ก็โอเคก็มีขั้นตอนการจะส่งยังไงก็ ไปดูกันเลยก็มาดูขั้นตอนการจะส่งภาพให้ดร๊ากอายนะครับไปลงช่องยูทูบเบอร์นะครับ ช่องดร๊ากอายนั่นแหละก็ให้น้องๆระบายสี หรือจะระบายตามนี้ก็ได้นะเพราะผมสอนแล้วก็หรือ ระบายแปลกๆแหวกแนวก็ได้นะก็แนะนำให้เหมือนต้นฉบับจะดีที่สุดนะครับ ว่าเป็นรถมีเจ้าของไงเออเราก็ต้องทำเหมือนต้นต้นฉบับนั่นแหละ ก็คนที่ระบายสีเสร็จเรายังส่งไม่ได้นะครับต้องมีชื่อชื่อ Facebook ได้นี่ก็เหมือนผมนะจะมีลายเซ็นอะไรอย่างนี้ ก็บางภาพผมก็มีลายเซ็นให้นะบางภาพก็ไม่มีนะครับก็ ก่อนส่งก็ ให้น้องๆเขียนตามพี่ก็ได้นะครับคือ Facebook อย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เขียนของน้องๆเลยนะไม่ต้องเขียนเหมือนพี่นะครับ ของพี่ก็จะเป็น เทิดไอ สกลนะครับ ก็เป็น Facebook ที่ น้องๆสั่งกันนั่นแหละ ก็เขียนชื่อ Facebook ของน้องๆนะครับ หรือจะมีช่อง YouTube ก็สามารถเขียนได้นะ ก็ YouTube ก็เขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เขียนกรอบให้ด้วยใช่เออจะดีมาก นี่อันนี้คือของพี่นะครับถ้าของน้องๆก็เขียนตามใจชอบเลยจะเขียนอะไรลงไปก็ แล้วแต่นะครับ หรือใครที่มีไอเดียหน่อยก็สามารถเอาไปถ่ายคลิปแล้วก็ลงสีลงช่องตัวเองได้นะเออแล้วก็เขียน ดร๊ากอายประมาณนี้ ก็โอเคเท่านี้ก็สามารถส่งได้แล้วที่ Facebook เทิด'มาย สกลนะครับ ก็เป็นเฟซที่น้องๆสั่งกันนั่นแหละเออก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ครับตอนนี้เขาเปิดรับแค่หนึ่งภาพนะครับเป็นรถของโกนิว ใช่ตอนนี้แค่หนึ่งภาพนะครับก็สามารถส่งได้แค่หนึ่งภาพเท่านั้นนะก็จะจัดอันดับทั้งสิบอันดับนะครับก็ ไปดูกันเลยก็ทุกคนที่ส่งมาผมจะลงช่องทั้งหมดนะครับคือจะเอาแค่สิบอันดับที่ดูดีที่สุดมา แบบขึ้นก่อนอ่ะเออแล้วก็หลังๆก็ลงให้ดูรูปภาพนั่นแหละว่ามีของใครเป็นยังไงบ้างเออ ก็เป็นการแบ่งปันความรู้ทางบ้านนะครับว่าทุกคนมีฝีมือยังไงเออหรือมีสเต็ปเทพระบายสีโหดยังไงก็มาแบ่งปันความรู้กันนะครับว่าเสียบสีต่างๆมีความ สวยงามในรูปแบบของตัวเองนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มาพูดถึงแค่นี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามดร๊ากอายด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่สนับสนุนดร๊ากอายนะครับคือตอนนี้ก็กำลัง คิดเอ้ยไม่ได้ก็กำลังรวบรวมภาพรุ่นสองนะครับคือจะทำสมุดรุ่นสองนะนี่ก็เป็นสองพันสิบเก้าก็วาดไว้นานแล้วอยากจะทำรุ่นสองนะครับก็อยากได้รถอะไรมาลงช่องก็สามารถสั่งได้ตอนที่บอกต้นเอ้ยกลางคลิปนั่นแหละว่า ถ้าอยากสั่งวาดก็สามารถสั่งได้นะครับราคาของ เอฟ ซี ก็ประมาณ ร้อยถึงสามร้อยนี่แหละก็ไม่ถึงหรอกประมาณร้อยกว่าบาทร้อยหกสิบอะไรอย่างนี้ ก็ช่วงนี้ก็เป็นโปรทำสมุดเล่มสองนะครับก็อีกนานอยู่ก็ไม่ต้องรอเล่มสองนะเล่มสองก็อีกหลายเดือนอยู่ สองสามเดือนได้นะครับที่จะทำเล่มสองมาเพราะเล่มหนึ่งก็ใช้เวลานานมาก เล่มนี้ใช้เวลาประมาณ ปีเอ้ยเกือบปีนะเออใช่ผมว่าทั้งยี่สิบสี่ภาพนี้ก็ ช่อง YouTube ก็จะมี ทุกภาพประมาณ ใช่ที่ผมลงไปนี่ก็มีเปิดมานี่มีหมดนะคลิปที่ผมวาดสดแล้วก็ลงสีสด ใช่ก็ อย่าลืมไปอุดหนุนดร๊ากอายนะครับเดี๋ยวจะมีลูกเล่นอะไรต่างๆมา อัปเดตช่องนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ โอเคสมุดดร๊ากอาย
ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อสมุดดร๊ากอายนะครับ ปิดท้ายแล้วก็ไปดูภาพที่ดร๊ากอาย วาดลงช่อง YouTube มาทำสมุดกันเลย